อ่ะสวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จะพามาดู เลมอนนะครับตัวนี้ก็ เลี้ยงได้หนึ่งเดือนนะครับหลังจากที่รับน้องมา รับมาเนี่ยต้นประมาณ ประมาณนี้ฮะ เนี่ยตอนรับมาต้นประมาณนี้เนาะ ก็มีอยู่สามใบ อันนี้หนึ่งเดือนก็ ตอนนี้ไหลออกมาแล้วนะครับแล้วก็ปลายไหลเนี่ยแตกใบมาแล้วสองใบตามที่ผมกำหนดไว้เนาะ นี่ครับประมาณนี้ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาตัด แล้วก็เอาไปลงกระถางนะครับ แล้วก็ไปดูว่าใช้วัสดุปลูกอะไร <laughs> วัสดุปลูกอะไรเออนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปเลยเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้แล้วก็ยกมาทั้ง ข้อไหลยาวเลยนะครับ แล้วก็ ชำ ข้อไหลด้วย นะในวันนี้อ่ะมาดูกันนะครับ อ่ะโอเค ครับ อันนี้ผมขออนุญาตตั้งกล้องนิดนึงนะครับเพราะทำคนเดียว เออเดี๋ยวผมแกะตรงนี้ก่อน เช้าๆนะครับอากาศดีมาก อากาศดีนะครับเราก็ตัดไม้กันนะครับวันนี้ แกะออกแล้ว อันนี้ผมชำไว้ตอนแรกมันมาแค่นี้เนาะ แล้วมันทะลุยาวมาเลยเลยขวดเนี้ย ก็เลยต้องต่อต่ออย่างนี้นะฮะ ก็ <laughs> ตามภาษานะครับบ้านๆ บางคนก็ เขาปล่อยปล่อยให้มันแบบว่า ไหลยาวออกไปโดยที่แบบว่าไม่ไม่ใช้วัสดุปลูกรองเลยอันนั้นก็ก็สามารถทำได้นะครับแต่ผมมองว่า ถ้าเราทำแบบนี้ รากเขาเดินเลยไงรากเขาเดินเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ยรากเขามาแบบว่าเดินอันนี้พร้อมพร้อมพร้อมที่จะ ลงกระถางเลยล่ะแบบนี้ นี่ผมตัดก่อนตรงนี้มันจะมีสองข้อนะครับเพื่อนๆจะมีหนึ่งครับหนึ่งแล้วก็สอง ตรงนี้เดี๋ยวผมตัดเลยละขออนุญาตใช้กรรไกรปุ๊บ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยคือข้อดีของการ ชำรากไว้กับต้นนะครับ ง่ายๆเลยผมใช้ขุยมะพร้าวเอง ไม่มีอะไรเลยนะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็ชำไว้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อปลายไหล ข้อปลายไหลนะ ข้อนี้ข้อปลายไหล และอันนี้ก็คือข้อรองจากปลายไหล นะครับ ที่มันจะได้ราคาก็คือจะมีตรงนี้แหละ ก็คือมีหนึ่งกับสองตรงนี้ แต่อันเนี้ยผมไม่ได้ไปจำหน่ายหรือไปขายนะ อืม ผมจะเอาไว้ตั้งแม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมต้องการขยาย ขยายให้ได้จำนวนเยอะๆ เพื่อ ตั้งแม่เยอะๆก่อนเนาะ ก็ จะลงปลูกแบบนี้เลย จะลงปลูกแบบนี้เลย ก็คือว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้แยกมาก็ จะได้เป็นสองต้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆ อยากเอาไป ทำแบบไหนนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ผมทำเนี่ย ผมอยากเอาไว้ให้มันสมบูรณ์แบบนี้ แล้วก็ตั้งแม่แบบนี้เลยนะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้วัสดุปลูกอะไร ครับ นี่คือวัสดุปลูกนะครับ อัตราส่วนที่ผมใช้คือ สาม สอง หนึ่ง มีอะไร ดินก้ามปู ดินก้ามปูหมักนะครับ สังเกตนะ ดินก้ามปูหมักนะ ไม่ใช่ใบก้ามปูนะเพื่อน ถ้าใบก้ามปูเนี่ยมันจะเป็นแบบ คือมันไม่ได้หมักอ่ะ มันไม่ได้หมักเป็นดินอ่ะ อันนี้จะหายากนิดนึง แต่ว่าผมอะทำไว้นานแล้ว ก็คือซื้อ ซื้อ ซื้อใบก้ามปูนั่นแหละ แล้วก็เอามาหมักเอง นะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ดูนะ นี่ โฟกัสไหมอะ อ่า เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย คือจะเป็นแบบ ก้ามปูล้วนๆเลยอ่ะ อ่า ผมใช้สามนะครับ สาม แล้วก็ มะพร้าวสับเล็กนะ สับเล็ก สอง ขี้วัว หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง นะครับ เอามาผสม แล้วก็ลง กระถางได้เลย นะ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ นี่นะครับ ก็ผสมลงไปเลย เอาส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ผสมเข้าด้วยกัน แบบนี้นะครับ ดิบๆนะ ดิบๆ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ชอบการ ปลูกต้นไม้หรือขยายพันธุ์ต้นไม้นะครับ แบบนี้สไตล์มือใหม่นะครับ เราไม่ต้องใช้วัสดุอะไรที่มันแบบว่า หายากๆนะครับ ผมเน้นเป็นแบบ วัสดุธรรมชาติที่มีแล้วก็หาง่ายราคาถูก อ่ะ เสร็จแล้วอันนี้เรา ลองก้นไปนะครับ ประมาณนี้ ก็ใส่ เป็น ออสโมโคสลงไปนิดนึงนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะ วางมันลงไป ปึ๊บ นี่ครับ อ่า โอเค